สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว 16 เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย 24 Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับหลังจากที่เราทำการโอนเสร็จแล้วนะครับเราก็กรอกเบอร์ที่เราใช้โอนเข้าในเบอร์หลักของหน้าเว็บนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่เราโอนไปนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการไปเลยครับ นี่เลยครับก็จะได้เครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อต2อันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกสล็อตอันที่3นะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่า 1,500 เชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละ10เครดิตเองนะครับ ครั้งที่2โอ้ครั้งที่2ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่2เสียใจด้วยครั้งที่3จะได้ไหมครั้งที่3ยังไง เฮ้ย 1,500 เชลอีก มาครั้งที่4ครั้งที่4ผมสุ่มไป5ครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมา50เครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่5ดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี 7,412 เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่50เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ24 Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ24 Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในรหัสของพี่เค้ก XI นั่นเองอ่ะตอนนี้ผมก็เป็นหัวแคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็เป็นหัวแคน XI ผมเป็นหัวแคนจริงๆด้วยนี่ <laughs> ดูลูกแคนผมเป็นไงมีแรงแกนแน่แล้วดูหัวแคนเป็นไงแรงแกนแค่นั้นแหละ412ตอนนี้พี่เค้กก็อยู่ top 412ผมก็แบบพี่เค้กปลอมเป็นผมผมก็ปลอมเป็น C4 <laughs> บอกไงดีล่ะผมก็ปลอมมาเป็น C4 อีกทีหนึ่งนะโดยที่วันนี้ผมจัดให้ครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งขอกันเข้ามาก็คือให้ผมปลอมเป็นผู้หญิงสายฟรีทั้งตี้ผมก็จัดให้เลยครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะไปกดท่าพร้อมกันในโซนฟรีสไตล์ทีมงานของผมก็มีคนแรกครับ
มีโนกับกับ
คนที่2ครับ
ผมครับนิจี้ครับทำช่องอยู่ช่องนิจี้ FF ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ
คนนี้ก็เคยออกช่องผมครั้งหนึ่งนะน้องนิชชี่ของเรานั่นเองแล้วก็คนที่3ครับ
สวัสดีครับผมลาเดสนะครับ stream เพจเดสนะครับ
ลาตาย
stream แบบ
ครับ
stream แบบชิวๆตามใจคนดูอะไรเงี้ย ก็แบบฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากไปติดตามทั้งสองคนด้วยนะครับที่มีช่องทางการติดตามแล้วก็ทำแบบ stream แล้วก็ YouTube เหมือนกันนะโอเควันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ฮันน่าฮันน่าอ่าฮะ ต้องอย่างนี้ทีมงานผมอ่ะ <laughs> เขารู้แล้วหนึ่งสองสาม <laughs> สไลด์กะ สไลด์โชว์ก่อน
ดึงเกิน
อุ้ยมีแต่ไก่ว่ะอุ้ยพี่โบ
หนึ่งสองสามนี่
มีคนด่าเหรอมีคนด่าว่าไก่เหรอ
ใช่เหรอ
โบเขาเปิดก่อนเลยว่ามีแต่ไก่เขาบอก
เฮ้ยเกินไป
คนไหนอ่ะ
คนหลังอะพี่เสื้อฟ้า
โอ้เกิน
ผู้หญิง
มาเสื้อฟ้าเสื้อฟ้ามานี่มานี่มานี่ผมเปลี่ยนแผนละมานี่ปาดคอใส่เขานะสี่มุมสี่มุม
เปลี่ยนแผนเลย เปลี่ยนแผนเลย
ท่า
ปาดคอสี่มุม
ที่สาม หนึ่งสองสามเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เย้
เจ๊โคตร
โคตร
มันมาลุมเขาเลย
เอา
เอางงงงเอางง
เอางงงงเอางง
ท่ารถนะหนึ่งสองสาม
งงดิ
แค่นั้นเนี่ย
งงเอา งง
ยืนงงในดงติเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ละพี่ชี่
หนึ่งสองสามไป
แค่นั้นแน่
บูย่าหน่อยบูย่าหน่อยเจโดเจโด
หนึ่ง นับเลยพี่โป
หนึ่งสองสาม
พี่ครับ
เฮ้ย
เท่เกินให้หัวใจ
เข้ามาสิ
ดู
ด้วย
ครับ
ให้หัวใจเลย
เย้เท่เกิน อุ้ยชื่อเขาพี่โบดูชื่อพี่โบดูชื่อเขา
สไลด์
พี่โบดู
โอ้โหชื่อ
ชั่วฝ่าเว้ยเฮ้ย
ชื่อเขา <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยถามเขาดิพี่โกรธผมไหมพี่โกรธหนูไหมก็ได้อะมันอันนี้ไงเราเล่นตัวผู้หญิงอะ
ใช่ใช่
ปลอมเป็น <laughs> ปลอมเป็นผู้หญิงเกือบพิมพ์ไปเป็นผู้ชายแล้ว
ปลอมไปเลยปลอมไปเลย
ด่าไปแล้วคำหนึ่ง
ด่าไปแล้วคำหนึ่ง
<laughs> คำ
เขาด่าเขา
เขายอมรับด้วยนะเขายอมรับด้วยนะเขามาอยู่ข้างหน้าแล้ว
ใช่พี่เขารับผิดเต็มๆเลย
เออได้ครับก็น่าจะอ่านไม่ทัน
ดีกันนะ
ดีกันนะเซลฟี่กันโอเคโอเคเซลฟี่
อุ้ย
เอ้แรงแกนผมมาสองคนครับวันนี้แรงแกน <laughs> คนเยอะก็เรียบร้อยหัวโต
เฮ้ยหัวใหญ่
ถ่ายแรงไม่ได้นะอย่างงี้ซีโฟที่แบบ
หัวโต
<laughs> มาได้รหัสพี่เค้กพี่เค้กปลอมเป็นผมแล้วผมก็มาปลอมเป็นตัวเองอีกทีนึงโอเคไม่งงนะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า14คน
Let's go Let's go
เยสห้องนี้มีแต่ผู้ชายหล่อๆพี่โป
โอ้ย โอ้ยห้องนี้มีแต่ผู้ชายเข้าทางเข้าทางมา
เฮ้ย
งอม็อบก่อม็อบก่อม็อบ
เข้าทางเลยมีแต่สายตึงว่ะ
เฮ้ย หล่อเกินวะนะ
มีแต่คนตึงๆ
เราแก๊งอะไรนี่เราแก๊งอะไรนี่แก๊งสายฟรีนี่
เราแก๊งไก่ต๊อก
สไลด์ขาสไลด์ขาหนึ่งสองสาม
Okay.
แล้ว
แค่นั้นแน่
เย สโคตรพร้อม
ได้นะได้นะ ท้ายสองหนึ่งสองสาม
ได้เยอะ
ยาวไปหน่อย
ท่านี้ก็เป็นท่าฟรีทั้งสองเลย
มากาโซมากาโซ
ได้ได้ได้ท่าที่สามปาดคอนะ
อุ้ยคนเริ่มสนใจแล้วได้ป่ะพี่โฟ
หนึ่งสองสาม เจ็ดเจ็ดก็ตึง
เย็ดเย็ดเล็งหัวเฮ้ย
เฮ้ย มีคนโชว์ท่าบูย่าด้วยบูย่าใหม่ท่ารถหนึ่งสองสาม
เยสมีคนเล็ง
นี่เริ่มออกมาตึงแล้วเริ่มออกมาตึงแล้ว
ฮันแน่ แค่นั้นแน่
ออกมาตึงละ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่แบบเรียงจากคนจากฟักแล้วก็มาพี่แล้วก็อันนี้เลยคอยยักหัวมาท่าที่ห้าหนึ่งสองสามไปครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เย้จัดแหละถ่ายแรงก่อนแล้วกัน นี่ ท่าที่6บูย่านะ1 2 3เฮ้ยมีคนมาย่อให้เจ็ดเลย เจ็ด เฮ้ยแก๊งเดียวกันเนี่ยแก๊งเดียวกันเนี่ยคนนี้แก๊งเดียวกันเนี่ยคนในแก๊งคนในแก๊ง
แค่นั้นแน่
เอ๊ะเข้ามาเป็นแก๊งเราด้วย
เอา อะไรนะพี่โฟเขาบอกอะไรเมื่อกี้
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกเอาอะไรเนี่ยเมื่อกี้นะ
อ่านไม่ทันเลย
อะไรนะคะนะคะหรือว่านะคะนะคะดิใช่ไหมโน
นะคะนะคะนะคะ
นะคะอะไร
โอ้ยแจกกล้วยด้วย
เอาโอ้
เอ๊ะสวย
สวยจัดจัด
เอ้าหาย
จัดจัดสวยจัดจัดเขาบอกสวยจัดเลยพี่โฟเมื่อกี้
เฉยเลยคนเมื่อกี้เขาแบบเขาพิมพ์ว่าอะไรสักอย่างแล้วก็หายไปเลยที่คนที่ผมถามว่าอะไรนะเฮ้ยเจอ
มากาโซมากาโซ มันออกไปเลยใช่
คนในแก๊งเรานี่หว่าคนนี้ก็คนในแก๊งเราเนี่ยคนนี้คนในแก๊งของจริงเลยเนี่ยน่าจะหัวหน้าแก๊งดูดิ
ใช่พี่คนนี้เลยโคตร
แรงแกน
หัวหน้า
เป๊ะ
<laughs> หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
ท่านไปอยู่ไหนมา ท่านไปอยู่ไหนมา
<laughs> น่าจะงงอะหัวหน้าแก๊งอะไร
<laughs>
<laughs>
ท่านไปอยู่ไหนมาเฮ้น้องโคตรน่ารักเลย
ย่อให้ด้วย เอ้ยย่อให้เขาหน่อยย่อให้เขาหน่อยลองย่อแบบ
เฮ้ยยอดสี่คนเลย
เขารับย่อด้วยนะเดี๋ยวนี้ไงเจอน้องหน่อยราชาอยากนอนโอเค number one ราชาอยากนอน
ราชาอยากนอน
ราชาอยากนอนว่ะ
ค่ะ
แคนราชาอยากนอนอย่าลืมไปเข้ากันนะครับราชาอยากนอน
นี่อยากนอก
น่าจะง่วงกันทั้งเทียนนะครับดูจากตรง
อยากนอก
อยากนอนอยากนอนอ่านผิดขอไปครับใช่ไหม
อยากนอกอยากนอกใช่
ขอไปครับภาษาไทยเกรด
เขาน่าจะพิมพ์ผิดนะ
4
เฮ้ยอาห้าอา
พี่โบ
แค่นั้นแหละ
ห้าว่ะอ๋อมากาโซนี่หว่านึกว่าใคร
ไป
มันก็
ซอ
ห้องต่อไป <laughs> ชื่อยังได้เหรอกอม็อบกอม็อบ <laughs> มารวมตัวเราผู้กล้าสไลด์ขากัน <laughs> 1 2 3
ปักไปไหน
สไลด์ขาสไลด์ขาเอาไปอีกรอบหน่อยสไลด์ขาหน่อย 1 2 3
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเขามาแอคเขามาแอคด้วยเขามาแอคด้วย เขามาแอคข้างๆด้วย
สไลด์
เยสมีคนมาแอคข้างๆเราด้วยเขาน่าจะเป็นแก๊งอยากเข้าแก๊งเรา
ท่าที่สอง 1 2 3
นี่
ฮะ
ประยุทธ์ออกไปเฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนิชี่
มีคนพิมพ์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผมบอกว่าท่า
อ๋ อท่าเชียร์อ๋อตามมุกไม่ทัน
<laughs>
ปาดคอ1 2 3เย็ดเย็ดปาดคอ
เออมันยิงแล้วอ่ะเออ
เยสเริ่มมีคนสนใจแล้วว่ะพี่โฟเริ่มมีคนสนใจละ
มันยิงเรามันยิงเรามันยิงเรา มันยิงเรามันยิงเรา
ลด 1 2 3โอ้ยแรงแกน
เจ๊ถ่ายเกม
เฮ้ยเอ้ยแรงแกน เฮ้ย
เฮ้ยแรงแกนโคตร
เฮ้ย
ถ่าย
เอา
ตึงเกินหัวหน้า
แล้วเกมใส่
เจเดอร์ปาดคอ
เฮ้ยปาดคอเฮ้ยเจอแกแล้ว
เจอแกแล้ว 1 2 3
พี่โฟถ่ายรูป
เดี๋ยวบี้หน่อยละกันบูย่าหน่อย1 2 3ดีดี <laughs> อยู่เนาะอยู่เนาะ บูย่าไปไหน1 2 3
เฮ้ย ความรู้สึกช้า
ได้อยู่ โคตรตึงแกนั่นแหละ
ได้อยู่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 
ตึงเกินหัวหน้า
เฮ้ย
หัวเราะเฉยหัวเราะเฉยคนไหนอะคนไหนแรงแกแล้วเมื่อกี้ไปไหนละ
เนี่ยด้านหน้าเราเนี่ยด้านหน้าผมเนี่ย
เนี่ยข้างหน้าเราเลย
อ๋อนี่เหรอ กอทองนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ด้านหน้าผมเลย
ใช่ ใช่
ก่อทองสายเติมแรงแกนเฮ้ย
ปอทอง
FC โอ้มีคนรู้จักมีคนจับได้แล้ว
เย็ดเย็ดถ่ายแรงอ่ะเอ้ยก็ตึงเจอแก๊งสายฟรีหน่อยไหม
เฮ้ยเขาบอกตึงๆแล้ว
แก๊งนพัน
ว่า อุ้ยคน FC ใหญ่เลย
เจอสายฟรีไหม
สายพี
สายฟรีเฮ้ย เขาน่าจะเหวออะสายฟรีอะไรวะอะไรเงี้ย
สายพีแต่มีปักธง
แบบมีแต่กัน
สายพีเติมขั้นเอ้ยแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เติมมี2คนที่เติมในตี้ผมโหดเกิน
ตัวนี้ไม่ได้เติม
โหดเกินเยส
เอ๊ะ อยู่แล้ว บอกเขาดิโกท็อป100มีด้วยเหรอโกท็อป100
หัวโตหัวโตมา
เรียบร้อยทำไม <laughs> 2ห้องเลยเนี่ยไปทุกคนเปลี่ยนห้องพอดี โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าห้องนี้ก็เจอแกนด้วย
มีแกนด้วยเนี่ย หัวเนี่ย
อุ้ย14 แล้วอ่ะพี่โฟ
อ๋อ T2N อุ้ยสาขาหลักเลยนะ มาทุกคน มานี่มานี่มานี่
สองคนสองคนเลยปะ
ห้องนี้เอาเรื่องต้องจัดสัก
สองคนเลย
หัน
แกน
หน่อยละ
หน้า
สอง
แก๊งสายฟรี
ไปทางนู้นหน่อยหันหน้าไปทางนู้นหน่อย
แก๊งสายฟรีต้องจัดสักหน่อยละ
มาแล้วมาแล้วสไลด์ขา1 2 3
คนเดิมพี่โฟ
อุ้ย
คนไหนเอ้ยนี่
สายไฮไลท์
ไอเด็กนี่เนี่ยเสื้อส้มเนี่ย
ไงคนนี้ แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกัน
ไม่เป็นไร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 ไปเลย
อุ้ย ผมมา
1
ไปเลยไปต่อไป
เจอหัวหน้าแก๊ง
2 3อ่าฮะเอ้ยผมไวไปไหน
ต่อไปต่อ เออจะแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โฟดูข้างหลังสายไฮไลท์เขาแอคกัน
ท้าย 3 1 2 3
แค่นั้นแน่ อะไรเขาให้กันหนูด้านหลัง
ท่าที่4 1 2 3เฮ้ยหมวก F 2คนเลยนะ โอเค
อุ้ย
นี่โคตรเท่
โคตรมัน
หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
หาที่สิง
หันไปทางนู้นหันไปทางนี้1 2 3ไป
I'm a lone wolf. I'm a.
เอ้ยบังหน้านักบินหน่อย
ไม่เป็นไร
ถ่ายแรงไม่เห็นเลย
ไม่น่าเลยเอาไป
มาบูย่าอีกท่าหนึ่ง1 2 3นี่นี่
แค่นั้นแน่
บูย่าหน่อยบูย่าอีกรอบหน่อยบูย่าอีกรอบหน่อย1 2 3ไป ชีดมาว่ะ
โคตรเท่
จระเข้ฟาดหางแค่นั้นแหละเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยผู้สาว
โอ้โมจิแรงแดงเลย
อุ้ยสายไฮไลท์เขาสนใจเราแล้วอ่ะพี่โฟ
เดินมาดูละหนูชอบแมว
บอกลาว่าบอกไปว่า
บอกแล้วว่า <laughs> เดินมาดูแล้วเฮ้ยเอา โหเขามาเปล่าครับพี่
เปล่าครับ
พี่เค้กหรือซีโฟ
พี่เค้กหรือซีโฟ
พี่เค้กเฮ้ยเขารู้จักพี่เค้กด้วยเขารู้จักทั้งสองเลย
เฮ้ยพี่เค้กพี่เค้ก พี่เค้กแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยซีโฟดิมันจะได้อันนี้
พี่ต้อง ใช่ พี่ต้องปลอมตัวเป็นตัวเอง
เกรงใจแรงสูง ข้างหลังบอก
คนนี้ขาย
ซีโฟ
เขาถ่ายแรงแกนเหมือนกัน
เฮ้ยย่อให้ไอ้ย่อให้เขาย่อให้เขาซีโฟครับเดี๋ยวนี้เขาจะว่าไงถ้าแบบ
สวัสดีครับอุ้ยคนนี้ก็แรงแกนผู้หญิง
อุ้ยโอ้ผู้หญิง
ก็ผู้หญิงก็เล่นแกนเหมือนกันใช่ใช่ใช่
ผู้หญิงแรงแกน
เอาอ่ะ
สวัสดีครับ
ไป3คนเลยดิถ้างั้นอ่ะเหมือนเห็นที่ตัวเอง
จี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 
โอ้ห้องนี้แกนเต็มเลย
อีกคนนึง
แคนนักแข่งด้วยเนี่ยเดลต้าเอ็กดงแกน <laughs> เขาบอกดงแกน
งง
<laughs> ตรงแกน
รหัสที่อะไรนะอาร์มทำคลิปอะไรอะ
หน้าพี่เค้ก
โอ้โหนังแกนเหมือนจะแบบเยอะเยอะขึ้นนะแบบพันคนก็เริ่มแบบ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่พี่
ก็เจอเริ่มบ่อยขึ้นแล้ว
คน แรงแกนก็เริ่ม
เกรงใจแรงสูง
เกรงใจแรงสูง <laughs> พี่บอกข้างหลังฮ่าฮ่าขำเฉยมาบูยาอีกสักรอบหน่อยเฮ้ยนี่เขาโชว์บูยาไปดิไปดิหันหน้าก็ได้ บูยาอีกสักรอบทำฝั่งนี้1 2 3
เอ้ยช้า
เดี๋ยวไว้ยังไงมันก็ค้างเหมือนเดิม
<laughs> อีกสไลด์ขาสไลด์ขาหนึ่งสองสาม
นี่แค่นั้นเนี่ย
<laughs> สไลด์ขาหนึ่ง
เย้
ตึงตึงพี่
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย ห้องนี้คนเยอะใช้ได้เลยมีแรงแกนโคตรเยอะเขากดมาเป็นตี้น่าจะกดมาเป็นตี้มันหรอปะ
น่าจะ
มีคำ
นอนตอนไหน
นอนตอนไหน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปอีกสักห้องหนึ่งห้องต่อไป สไลด์ขาโอเคจัดระเบียบแถวหน่อยหนึ่ง สองสาม เฮ้ยมันหัวเราะอ่ะหัวเราะเลยว่ะไอ้นี่มาถึงหัวเราะเลยว่ะ
เขาเปิดฉากฝากตัวกับผู้เชี่ยวชาญด้านพืช
ใช่
เงาหนึ่งสองสามท่าที่สองไปครับ
เนาะ
เอาท่าที่สองใหม่ท่าที่สองใหม่หนึ่งสองสาม อ่าฮะ
ไอ้แม็กซิมนี่มาแอคหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ย
แม็กซิมสงสัยสนใจสาวสายฟรีท่าที่สามหนึ่งสองสาม
เท่เกินหัวหน้า เฮ้ยตัดคอใส่เขาเฮ้ยพี่
เออเชื่อเชื่อ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละพี่โน่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เชือดไหมหนึ่งสองสามเชือดนะ
แค่นั้นแน่เฮ้ยเขาทำท่า
เย้
เย้
นั้นเหมือนกันว่ะ
สไลด์ว่ะเอ้ยมีเขามีสไลด์ด้วย
เย้สไลด์ขาเขามีสไลด์ขา
เฮ้ยก็โชว์เอเคก็โชว์เอเค
เฮ้ยช่วยโอเค
เฮ้ยโชยคี
ท่ารถหน่อยหนึ่งสองสามอีนี่
นี่
นี่โคตรเท่
นี่ นี่เฮ้ยสกามีเมกาโลดอนด้วย
เย็นเฮ เย็ดปักลงหนึ่งสองสาม
ครับ
นี่ เงา เซลฟี่หน่อยละกัน ถ้าบุย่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 าขอพร้อมๆเลยนะหนึ่งสองสาม
โห
ได้อยู่
เย็ดมาว่ะมา
โคตรมา
พี่
ว่ะ
พี่เค้ก
เค้กอะไรเขาบอก
พี่เค้ก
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 โอเคพี่เค้ก
ข้างหลังบอกพี่เค้ก
พี่เค้ก พี่เค้ก
ข้างหลังบอกพี่เค้ก
พี่เค้ก
FC อีกรอบอีกรอบบุย่านะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาธงออกเสียงดังเขาบอก
โคตรเอา
เอาธงออกเสียงดังเอ้ยปักไปอีกรอบ
นี่ปักให้อีกรอบ
ปักเยอะๆเลยปักเยอะๆเลย
นี่ปักรัวๆปักรัวๆเสียงดัง
เอ้ยปักเยอะๆเลย
เสียงดัง
เดี๋ยวเขาจะบอกแอคเพื่ออะไร
สเต็ปเดิม เสียงมันดังลูกพี่
เสียงมันดังลูกพี่
อุ้ย
เดี๋ยวผมถามเขาก่อน
กลับโอ้ยกลับตีเลย
ถ่ายรูปผมบอกว่าถ่ายรูปดังปะ แม่ตื่นละ
โอ้โห แม่เล่นด้วยนี่พี่พ่อ
อันไหนคนไหนแล้ว
อันนี้น่าจะนอนคนนี้น่าจะนอนข้างแม่เลยนะเขาบอกเสียงดังแม่ตื่นละ
เออ
โอ้โหเกินพี่เค้กเปล่าใช่
เดี๋ยวผมถามเขา
FC ครับใช่ ใช่ โอเคพี่เค้ก ดันกับแม่เหรอ
นอนกับแม่เหรอ
แฮ่ไอหมีไอหมี ไอหมีไอหมี
ใช่
ใช่
เฮ้ยคนนี้เขา
ใช้
เฮ้ยนอนกับแม่ด้วย
บอกนอนกับแม่ คนนี้ก็
นอนกับแม่
เสียงธงพี่โฟทำแม่เขาตื่น
มีผัวกันยังเฮ้ย มีผัวกันยัง นี่ดูนี่บอกหนูไม่มีแฟนพี่โฟมาบอกเนี่ยพี่โฟ
เฮ้ยกดผมไหมกดหนูไหมดิ
กดผมไหม
เนี่ย
โอ้โหหลุดเลย
ติดตามนะ
ติดตามอยู่นะพี่ชาย
คนไหนคนไหนคนไหนถาม
นี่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 ตามเข้าไป
เนี่ย
เฮ้ยคนนี้เขาก็ปลอมตัวมาเฮ้ยไม่น่าปลอม
โส ดโสดบอกโสดนะ
มา
มา
โสดลูกดิ
โสดนะคะ พี่สนใจไหม ใส่พี่จริงว่ะขายม้าฆ่าวัวอะไร
อะอะไรนะ
พอเจอดอน ขายม้าฆ่าวัวค้าวัวเหรอ ไปไหน
ไหนใครโสด หนู
หนู
เฮ้ย
ค่ะ
นิชี่โสด
หนูค่ะ หนู
ผมใช้ชีวิตแบบคีย์บอร์ดไม่มีภาษาไทยพิมพ์ไม่ได้อย่างเขา
สาบาน
เฮ้ย
ของกูก็ไม่มีภาษาไทย
ปักธงหน่อยลูกพี่โอเคไปปักธงเฮ้ยเดี๋ยวแม่คนนั้นตื่นอีก โอเคคลิปนี้
เออ
ใช่ใช่ปักตรงไม่ได้เดี๋ยวแม่คนนี้
มานี่มานี่ เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับอย่าลืมไปกดติดตามให้น้องนิชชี่แล้วก็ลาเดสที่ทำเพจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายไปทุกคนบูย่าอีกสักรอบหน่อย
ไว้เจอกันคลิปหน้า หนึ่งสองสาม
ไอคนนี้
เย้
พี่เค้กแน่เลยอันนี้ยังตามอีก
เออ
<laughs>